In progress.
ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .3 อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันอยู่ 2 วิชานะคะ ก็คือวิชาพละศึกษา แล้วก็จะเป็นวิชาเสริม ว่ายน้ำนะคะ เรียน 2 วิชานะคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องสมรรถภาพทางกายอีกเช่นเคยนะคะ ยังไม่จบนะคะ สัปดาห์นี้ แต่ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาดูว่า เราเรียนเกี่ยวกับสมรรถภาพทางกายในเรื่องใดนะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็ไปแล้วนะคะ ความอ่อนตัวไปแล้ว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนก็ไปแล้ว สัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางกายด้าน ความแข็งแรงของหน้าท้องนะคะ หรือลุกนั่งนั่นเอง ลุกนั่งถ้าภาษาบ้านเราเรียกง่ายก็คือการซิทอัพนะคะซิทอัพขึ้นลง แต่ว่าภาษาทางการก็คือลุกนั่งนะคะลุกนั่งมีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ ก็คือเพื่อวัดความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อท้องนั่นเองนะคะ อันนี้คือภาพประกอบนะคะ อันนี้คือท่าของการลุกนั่งนะคะ ลุกนั่งไม่ใช่ลุกขึ้นยืนแล้วก็นั่งนะคะ ลุกนั่งก็คือการซิทอัพนั่นเองนะคะ นี่คือท่าประกอบ วิธีปฏิบัตินะคะ วิธีปฏิบัติ ให้ วันนี้จะมีการบ้านเช่นเคยนะคะ เป็นท่านี้เลยนะคะ เป็นท่าการลุกนั่งเนี่ยแหละ ถ้าใครไม่สามารถปฏิบัติคนเดียวได้นะคะ ปฏิบัติคนเดียวคือแบบนี้ ถ้าใครไม่สามารถปฏิบัติคนเดียวได้ ให้พี่หรือให้น้องก็ได้นะคะ มาจับ ขาให้เรานะคะ จับเท้าให้เรา ปฏิบัติ10 ครั้งอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตั้งกล้องไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเผื่อ ใครไม่มีคนถือกล้องให้นะ หรือใครไม่มีพี่หรือไม่มีน้องนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมได้นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะให้ผู้ปกครองมาจับเท้าให้ก็ได้นะคะซิทอัพ10 ครั้งแล้วก็พอนะคะวิธีปฏิบัติเดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอแนะนำนะคะ เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติมาให้ดูนะคะ
ต่อมานะครับเป็นอุปกรณ์ในการทดสอบสมรรถภาพทางกายการลุกนั่งนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกัน 1. ได้รับใช้จับ วิธีการปฏิบัติการลุกนั่งที่ถูกต้องนะครับ อย่างแรกเลย 1. จับคู่กัน 2 คนนะครับ ให้ผู้เข้ารับการทดสอบนอนหงายบนเบาะหรือพื้นราบนะครับ แต่คุณครูแนะนำว่าให้เป็นบนเบาะนะครับ เด็กๆจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บในระหว่างการทดสอบครับ พอนักเรียนนอนหงายแล้วนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยงอเข่าตั้งเป็นมุมฉาก และวางเท้าห่างกันประมาณ 30 เซนติเมตรครับ พร้อมทั้งให้นิ้วมือเนี่ยสอดประสานกันที่ท้ายทอยครับ ดังรูปที่คุณครูแนบให้ดูนะครับ ต่อมานะครับ 2 ให้คู่ของผู้ช่วยผู้เข้ารับการทดสอบนะครับนั่งคุกเข่าระหว่างเท้าของผู้เข้ารับการทดสอบ โดยใช้มือกดที่ข้อเท้าทั้งสองข้างของผู้เข้ารับการทดสอบเพื่อให้เท้าของผู้เข้ารับการทดสอบเนี่ยติดกับพื้นหรือเบาะนะครับก็คือให้เพื่อนของนักเรียนเองเนี่ยจับบริเวณปลายเท้านะครับเพื่อไม่ให้เวลาทำการทดสอบเนี่ยเกิดเท้าลอยหรือหลุดออกจากการทดสอบครับ ต่อมานะครับ 3 เมื่อพร้อมแล้วเนี่ยให้สัญญาณเริ่มครับนักเรียนพอคุณครูสั่งให้เริ่มนักเรียนก็เริ่มปฏิบัติได้เลยครับพร้อมกับจับเวลา 4 นะครับผู้เข้ารับการทดสอบเนี่ย เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่มแล้วให้ลุกขึ้นสู่ท่านั่งพร้อมก้มศีรษะลงในระหว่างเข่าทั้งสองของตนเองขณะเดียวกันให้หุบข้อศอกไปทางหน้าจากนั้นให้ผู้ช่วยหรือคู่ของนักเรียนเนี่ย นับ 1 5 จากนั้นนะครับให้ผู้เข้ารับการทดสอบนอนลงให้หลังและมือจรดพื้นหรือเบาะนะครับแล้วรีบลุกขึ้นสู่ท่านั่งทำติดต่อกันไปอย่างรวดเร็วให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดภายในระยะเวลา 30 วินาทีครับ ต่อมานะครับเป็นระเบียบของการทดสอบนะครับก็คือถ้าในการทดสอบเนี่ยนักเรียนทำผิดกฎระเบียบเราจะไม่นับจำนวนครั้งในกรณีต่อไปนี้นะครับ 1. ผู้เข้ารับการทดสอบไม่นอนลงให้หลังแตะพื้นนะครับ ต่อมานะครับ 2 ผู้รับการทดสอบใช้มือหรือข้อศอกยันพื้นเพื่อช่วยในการดันลำตัวลุกขึ้นมาถ้านักเรียนปฏิบัติแบบนี้จะไม่นับจำนวนครั้งนะครับ ต่อมานะครับเป็นการสาธิตการลุกนั่งซิทอัพที่ถูกวิธีนะครับและใช้เวลาทั้งหมด 30 วินาทีครับ
อันนี้ก็คือวิดีโอตัวอย่างนะคะสำหรับการซิทอัพหรือการลุกนั่งนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ปฏิบัติ นะคะ ให้ปฏิบัติ10 ครั้งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่โรงเรียนนะคะเราปฏิบัติเสร็จแล้ว เราก็จะเอาจำนวนครั้งเนี่ยมาเทียบกับเกณฑ์การประเมินนะคะเช่นตารางนี้นะคะจะเป็นของเพศชายนะคะผู้ชาย ซึ่งเราอยู่ป.3 นะคะใครที่อายุ9 ปีแล้วนะคะก็ให้เทียบที่ตารางตรงนี้9 ปีนะคะดูตารางตรงนี้ ดูแนวนอนแบบนี้นะคะถ้าต่ำได้ต่ำกว่า11ลงมาอันนี้ในกรณีที่ จับเวลานะคะ ถ้าได้ต่ำกว่า11ลงมาแสดงว่าเกณฑ์ก็คือต่ำมากนะคะ12ถึง21คือต่ำ22ถึง31ก็คือปานกลางนะคะ32ถึง41ก็คือดี42ขึ้นไปนี่คือดีมากเลยนะคะแสดงว่ามีสมรรถภาพ ทางกายในด้านของความแข็งแรงของกล้ามท้องเนี่ยดีมากเลยนะคะถ้า42ขึ้นไปนะถ้าในส่วนของอายุ9ปีใครที่อายุ10ปีก็มาเทียบที่อายุ10ปีในแนวนอนแบบนี้นะคะอันนี้คือของเพศชายนะ ต่อไปเพศหญิงจะเป็นตารางนี้นะคะเหมือนเดิมเทียบอายุปีใคร9ปีก็ช่องที่2นี้แนวนอนมาเลยนะคะได้ต่ำกว่า9ลงมาก็แสดงว่าต่ำมากนะคะ40ครั้งขึ้นไปคือถือว่าดีมากเลยนะคะ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องนี่คือดีมากนะคะใครอายุ10ปีก็เทียบที่ตาราง10ปีอันนี้ในกรณีของเราปฏิบัติแบบไปโรงเรียนนะคะแบบปกติเนาะสามารถจับเวลาได้มีพื้นที่มีเบาะนะคะปฏิบัติได้เราจะมาเทียบกับเกณฑ์แบบนี้ นะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนปฏิบัตินะคะทดสอบสมรรถภาพทางกายนะคะด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องก็คือการลุกนั่งหรือการซิทอัพนั่นเองให้ปฏิบัติ10ครั้งให้พี่หรือให้น้องก็ได้เป็นคนจับขาหรือใครไม่มีพี่หรือน้องเนี่ยก็ให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในสัปดาห์นี้นะคะให้มาจับเท้าอย่างนี้ นะคะ จำนวน10ครั้งนะคะ ถ้าขึ้นลงไม่สุดได้ก็ไม่เป็นไรนะคะคุณครูไม่ได้ซีเรียสนะคะไม่ต้องเอาแบบ ต้องได้ต้องได้ต้องได้อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะคะขอแค่นักเรียนทำให้ครบ10ครั้งก็พอนะคะถ้าไม่สามารถขึ้นสุดลงสุดได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้ก็คือการบ้านมีแค่นี้จบแล้วนะคะสำหรับวิชาพละศึกษาเนาะต่อไปเราจะไปในส่วนของวิชาว่ายน้ำนะคะอันนี้คือสอนเพิ่มเติมนะคะ วิชาว่ายน้ำสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เราจะ มาเรียนในหน่วยของความปลอดภัยทางน้ำนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยทางน้ำเนี่ยคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะว่าความปลอดภัยทางน้ำเนี่ยคืออะไรนะคะความสำคัญ คือยังไงนะคะแล้วก็ปฏิบัติอย่างไรนะคะ
เรื่อง ความปลอดภัยทางน้ำ รายงานการจมน้ำระดับโลกขององค์การอนามัยโลกปี 2557 พบว่าเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี เสียชีวิตจากการจมน้ำถึง 140,219 คน สูงเป็นอันดับ 3 รองจากโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบและ HIV และในประเทศไทยพบว่าเด็กไทยที่อายุต่ำกว่า 15 ปี เสียชีวิตจากการจมน้ำเฉลี่ยปีละ 1,243 คน หรือวันละ 3-4 คน สูงเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าการเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อและโรคไม่ติดเชื้อ โดยเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงถึง 2 เท่า โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอัตราเสียชีวิตสูงสุด รองลงมาคือภาคกลาง ภาคใต้ และภาคเหนือตามลำดับ ช่วงเวลาการเสียชีวิตพบมากที่สุดในเดือนเมษายน รองลงมาคือมีนาคมและพฤษภาคม ปัจจัยของการจมน้ำ ปัจจัยก็มาจากทั้งปัจจัยด้านตัวบุคคล และปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ปัจจัยด้านบุคคล คือตัวเด็กเองที่มีความเสี่ยงด้านกายภาพ พฤติกรรมหรือโรคประจำตัว ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ก็คือการที่มีแหล่งน้ำใกล้ตัวเด็ก และเด็กขาดการดูแลจากผู้ปกครอง แหล่งน้ำเสี่ยงรอบๆตัว แหล่งน้ำภายในบ้าน เช่น กะละมัง อ่างเลี้ยงปลา ที่นั่งชักโครก แหล่งน้ำรอบบ้าน เช่น แอ่งน้ำใต้ถุนบ้าน แอ่งน้ำขัง คูน้ำ บ่อน้ำ แหล่งน้ำธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ น้ำตก ทะเล แหล่งน้ำสาธารณะ สระว่ายน้ำ สวนน้ำ ลักษณะของแหล่งน้ำ แหล่งน้ำแต่ละประเภทจะมีลักษณะแตกต่างกันไป เช่น สระว่ายน้ำจะมีพื้นเรียบ ค่อยๆลาดเอียง บ่อน้ำธรรมชาติมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ บ่อขุดจะมีลักษณะพื้นสูงต่ำไม่เท่ากัน ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการจมน้ำ นอกจากนี้สภาพของแหล่งน้ำก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้จมน้ำเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความขุ่น ความลึกชัน อุณหภูมิ ตอไม้ หรือปรากฏการณ์ Rip Current ปรากฏการณ์ Rip Current หรือปรากฏการณ์กระแสน้ำไหลกลับ เกิดขึ้นจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง แล้วเจอสันดอนทรายกีดขวางการไหลกลับของกระแสน้ำสู่ทะเล โดยกระแสน้ำนี้จะหาช่องทางไหลผ่านสันดอนทรายเกิดเป็นช่องทางไหลของกระแสน้ำออกสู่ทะเล ปัจจัยเสี่ยงต่อการจมน้ำในเด็กวัยต่างๆ วัย 0-3 ปี เด็กในวัยนี้เป็นวัยที่หัดเดิน และยังมีการทรงตัวที่ไม่ดี เพราะจุดศูนย์ถ่วงอยู่ที่ศีรษะ ทำให้เมื่อล้มลง ศีรษะจะทิ่มลงและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จึงมักพบว่าเด็กในวัยนี้จมน้ำในแหล่งน้ำภายในบ้าน หรือบริเวณรอบๆบ้าน เช่น ถังน้ำ กระมัง แอ่งน้ำ เป็นต้น วัย 3-9 ปี เด็กในวัยนี้จะเริ่มออกไปเล่นนอกบ้าน ประกอบกับทั้งเด็กและผู้ปกครองไม่ตระหนักถึงอันตรายในสิ่งแวดล้อมใกล้บ้าน เนื่องจากเคยชิน ดังนั้นเด็กในวัยนี้จึงเสี่ยงต่อการจมน้ำในแหล่งน้ำใกล้บ้าน เช่น แม่น้ำ คลอง บึง เป็นต้น วัย 10-17 ปี เด็กในวัยนี้มักจมน้ำในแหล่งที่ไกลออกไป โดยเหตุที่ทำให้เสียชีวิตมาจากการช่วยคนจมน้ำโดยขาดความรู้ การเล่นน้ำด้วยความคึกคะนอง มึนเมา หรือจากการเดินทางทางน้ำ มาตรการป้องกันการจมน้ำ สังเกตและปฏิบัติตามป้ายเตือนภัยบริเวณแหล่งน้ำ ไม่ว่ายน้ำคนเดียว ควรว่ายกับเพื่อนหรือเป็นกลุ่ม หรืออย่างน้อยมีผู้อื่นรู้ว่าเราลงเล่นอยู่ที่ใด ไม่ควรลงเล่นน้ำขณะมีฝนตกหรือฝนฟ้าคะนอง ไม่ลงว่ายน้ำเล่นน้ำในเวลากลางคืน ไม่ว่ายน้ำออกไปไกลจากฝั่ง ควรว่ายน้ำขนานฝั่ง ลงเล่นน้ำหรือว่ายน้ำในบริเวณที่จัดไว้ให้ หรือมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ไม่กระโดดลงน้ำในบริเวณน้ำตื้น น้ำขุ่น หรือไม่ทราบสภาพใต้น้ำ ไม่ควรลงเล่นน้ำหากดื่มสุรา อดนอน อ่อนเพลีย เตรียมชุดว่ายน้ำที่เหมาะสมสำหรับลงเล่นน้ำหรือว่ายน้ำ ไม่ควรใส่กางเกงขายาวลงเล่นน้ำ เด็กเล็กทั้งที่ว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็น ต้องมีคนคอยดูแลตลอดเวลา แม้จะมีอุปกรณ์ช่วยลอยน้ำ เตรียมอุปกรณ์สำหรับช่วยชีวิตไว้เสมอ เช่น ห่วงชูชีพ ไม้ เชือก ขวดน้ำพลาสติก ระมัดระวัง ดูแลรับผิดชอบความปลอดภัยของตนเองอยู่เสมอ ให้ขึ้นจากแหล่งน้ำทันทีที่เห็นน้ำขุ่นแดงไหลผ่าน ให้รีบวิ่งหนีขึ้นที่สูงทันทีเมื่อเห็นน้ำลดลงจากชายหาดอย่างรวดเร็ว หากพลัดหลงเข้าไปในบริเวณที่เกิด Rip Current อย่าว่ายน้ำทวนกระแสน้ำ แต่ให้ว่ายขนานไปกับฝั่งจนอยู่นอกเส้นทางของกระแสน้ำ แล้วจึงว่ายกลับเข้าฝั่ง ข้อควรปฏิบัติในการเดินทางทางน้ำ ไม่ควรยืนหรือนั่งบริเวณที่เสี่ยงอันตราย เช่น ท้ายเรือ หรือดาดฟ้าเรือ สวมเสื้อชูชีพที่เหมาะสมกับขนาดน้ำหนักของตัวเอง จะช่วยให้หน้าอก ศีรษะ และใบหน้าของผู้สวมลอยอยู่เหนือน้ำเสมอ หากไม่มีชูชีพ ควรสำรวจอุปกรณ์ที่สามารถนำมาใช้เอาชีวิตรอด เช่น ขวดน้ำพลาสติก ลูกมะพร้าวแห้ง แผ่นโฟม ถังแกลลอน มองหาอุปกรณ์สำหรับช่วยชีวิตผู้อื่นไว้เสมอ เพื่อใช้ช่วยเมื่อเกิดเหตุการณ์ เช่น ห่วงชูชีพ แผ่นโฟม ขวดน้ำพลาสติก ท่อ PVC ถังแกลลอน เชือก เสื้อชูชีพ วิธีการเอาชีวิตรอดเมื่อจมน้ำ เมื่อตกน้ำ ตั้งสติ และพยายามลอยตัวให้นานที่สุดเพื่อรอการช่วยเหลือ โดยการลอยตัวมีทั้งไม่ใช้อุปกรณ์และใช้อุปกรณ์ การลอยตัวโดยไม่ใช้อุปกรณ์ เช่น ลอยตัวแบบนอนหงาย หรือเรียกว่าแม่ชีลอยน้ำ ลอยตัวแบบนอนคว่ำ ลอยตัวแบบลูกหมาตกน้ำ การลอยตัวโดยใช้อุปกรณ์ที่สามารถลอยน้ำได้ เช่น ลอยตัวโดยใช้ขวดน้ำพลาสติกเปล่า หรือถังแกลลอนพลาสติกเปล่า วิธีการช่วยเหลือคนตกน้ำ ให้ตะโกน โยน ยื่น สำหรับเด็กๆ เมื่อเจอคนจมน้ำ อย่าลงไปช่วยเอง แม้จะว่ายน้ำเป็น แต่ควรเรียกผู้ใหญ่ให้มาช่วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนตกน้ำอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องตกใจ มีคนมาช่วยแล้ว
โยนอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ ให้คนตกน้ำได้เกาะพยุงตัว
เกาะเอาไว้นะ
ยื่นท่อ PVC หรือกิ่งไม้ให้คนจมน้ำจับ
จับเอาไว้นะ
หรือโทรแจ้ง 1669 หรือหน่วยพยาบาลใกล้เคียงโดยเร็วที่สุด เล่นน้ำอย่างระมัดระวัง ตั้งสติเมื่อจมน้ำ ตะโกน โยน ยื่น เมื่อเจอผู้ประสบเหตุ เพื่อลดอัตราเด็กจมน้ำเสียชีวิตในประเทศไทย
สำหรับ วิชาว่ายน้ำนะคะ วันนี้ในหัวข้อเรื่องความปลอดภัยทางน้ำนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ หลักการสำคัญเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นเพื่อนจมน้ำนะคะ อย่าลงไปช่วยนะคะ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ยังว่ายน้ำยังไม่เป็นนะคะ ใช้หลัก3อย่างเลยก็คือตะโกนโยนยื่นนะคะ ตะโกนก็คือตะโกนเรียกผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้นะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่จริงๆนะคะ หลักการข้อที่2ก็คือโยนโยนคืออะไร โยนก็คือโยนอุปกรณ์นะคะ เช่นขวดน้ำขวดแกลลอนหรือ มะพร้าวนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยจะมี ที่เกาะได้นะคะ แล้วก็สามารถขึ้นมาได้ หรือ2ถ้าไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะคะ ก็ไปที่ข้อที่3เลยก็คือยื่นอะไรนะคะ ยื่นก็คือเช่น ไม้ลักษณะยาวๆนะคะ อาจจะเป็นท่อ PVC หรือไม้นะคะ ที่มีความยาวและแข็งแรงนะคะ ยื่นลงไปเพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยเกาะแล้วเราก็ดึงเพื่อนขึ้นมาได้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ความปลอดภัยทางน้ำนะคะ สัปดาห์หน้าก็เจอกันใหม่อีก2วิชาเหมือนเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ